สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลีน่านะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมีงานแสดงประจำปีเรียน ปีนี้เราก็ตีขิมด้วยเราก็เต้น เราก็เลยอยากจะลองใส่คอนแทคเลนส์ดูนะคะ ปีนี้หนูป.6 ละนะ11ขวบพอดี เราคิดว่าเรามีความรับผิดชอบเพียงพอ คืออันดับแรกคือความสะอาดล้างมือแล้วใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าคอนแทคเลนส์ที่แม่เตรียมไว้ให้มีอะไรบ้างอ่ะอันดับแรกเลย อันนี้เป็นตัวที่ราคาถูกที่สุดค่ะ คือร้านที่เราไปเนี่ยมีแต่รายเดือน อันนี้เรียกว่า soft lens ค่ะ ถูกที่สุดคือคู่ละ150ใส่ได้1เดือนเลยนะ เป็นแบบใส อันนี้ก็เป็นแบบใสเหมือนกัน Acuvue เขาบอกว่า320คือมันเป็นซิลิโคน อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นซิลิโคน
ถ้าหนูใส่อันนี้ได้แสดงว่าหนูก็จะใส่แบบคอนแทคเลนส์แฟชั่นได้ใช่ไหม
คือใช่ คือทุกอย่างอะวิธีการใส่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าอันเนี้ยมันคือ150แม่ก็เลยแบบว่าเอามาลองก่อนแต่จริงๆเขาบอกว่า
เปิดยังไง
Acuvue เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นกว่า ทีนี้อันนี้ special ค่ะ
อันนี้เป็นแบบ test
ใช่ อันนี้ special คือเป็นแบบสี
ลองใส่ตาข้างเดียวแล้วเทียบกัน
ฮะ
ใส่ตาข้างเดียวแล้วก็เทียบ
ทีนี้เราก็เลยมารีวิว อันทีนี้ก็เป็นน้ำยาคอนแทคเลนส์อันดับแรกเราจะแกะ
แกะ
ทีนี้ อันเนี้ยน้องอะค่าสายตา225สั้นอะทีเนี้ยด้านนี้
300แล้ว
ยัง อันเนี้ยมันก็คือเหมือนกัน ก็คือซ้ายขวาเหมือนกันข้างไหนก็ได้ อันนี้แม่จะบอกวิธีการตลับเห็นไหมว่ามันมีสีกับไม่สี ทีเนี้ยเขาอะเหมือนกับว่าบางคนอะสั้นข้างซ้ายข้างขวาไม่เท่ากัน เขาจะเอาไอ้ฝั่งที่สีเนี่ยไว้ข้างขวา ฝั่งที่สีขาวเนี่ยไว้ข้างซ้าย แต่ทีนี้ของหนูอะ
เท่ากัน
สายตาสองข้างเท่ากันก็คือข้างไหนก็ได้ โอเคเดี๋ยวเรา
ก็คือ 225
มาแกะทีนี้
แต่ดูเป็นคนที่แกะอะไรแล้วน่ากลัวมากที่สุด
เดี๋ยวเราแกะเราคือตอนแรกเราจะทำในนี้ก่อน เราจะ
เราจะใส่
ใส่ในนี้ก่อนเดี๋ยวขอไปเทน้ำยาแป๊บหนึ่งใช่
อันนี้เหรอ
ใส่น้ำยาไปในก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขี้เกียจแล้วแม่ไม่ขี้เกียจโอเค เราข้ามขั้นตอนของอะไรรู้ไหมของการเทน้ำยาใส่อันนี้ ทีนี้เราแกะมาละหนูเห็นป่ะเห็นคอนแทคเลนส์ไหม
เห็น
เอานิ้วชี้จิ้มลงไปตรงกลางแล้วให้มันติดขึ้นมา
ไม่ติดอ่ะ
ติดไหมเขี่ยเราก็มาใส่ในถาดนี้ก่อน เพื่อล้างรอบนึงมันจะได้ไม่แสบตาค่ะ
ไม่ติด
แม่ต้องช่วยไหม
โอเค
ติดแล้วใช่ไหม จิ้มลงไปใช้มือเขี่ยได้ค่ะ
ลงยัง
ลงยัง
ยัง
มันใสมากนั่นแหละ ลงแล้ว โอเค จุ่มลงไป
โอ้ย
อันนี้ก่อนอื่นคือเราล้างมือแล้วนะคะ
ใช
จุ่มลงไป
่
ทีนี้เราจะ
มันกลับด้านบอ
ไม่กลับอ่ะเอาอีกข้างหนึ่งไหม
ไม่เราจะลองแบบเทียบแบบสองด้าน
ไม่เราต้องใส่สองข้างสิแล้วลองใส่แล้วลองดูว่าใช้ชีวิตปกติไหมโอเค อันนี้เราก็มาเปิดอีกข้างหนึ่งโอ้ยง่ายเลยอ่ะอลินเก่งอ่ะ อ่ะทีนี้อ่ะข้างขวาก่อนเลย
ขวานี้เหรอ
อ่ะจุ่มเข้ามา แล้วมาวางบนนิ้ววางบนนิ้วอย่างนี้
โอ้ย
อ่ะวางบนนิ้ว
มัน
มือที่ถนัด
นี่แหละมือที่ถนัด
วางบนนิ้ว โอเค
กลับด้านปะ
อ่ะดูอย่างนี้นะ ถ้าอย่างเงี้ยคือ
อันนี้คือกลับหรือไม่กลับ
ไม่กลับ
โอเค
อ่ะ หลังจากเราเล็งนะคะ อ่ะน้องเล็งแล้วมาราดน้ำก่อนเร็ว อ่ะปกติเราควรทำในห้องน้ำแล้วแต่นี้คือเราไม่สะดวกอ่ะราดน้ำ
ใช่เราต้องรีวิว
อ่ะตะแคงลูกตะแคง
อุ้ยอุ้ย
เป็นการเปลืองน้ำยามากอ่ะตะแคง โอเคเป็นการล้างอีกรอบเพราะว่ากลัวน้องจะแสบตานะคะ อ่ะวางบนนิ้วแล้วก็วางบนเปลือกตา อ่ะผ้าค่ะ พร้อมยัง
เปียก
ใช่กล้าไหม
อุ๊
แน่หล่นไปแล้ว
ไม่เป็นไรเอาเราจะเอาใส่ไหม
เอามาล้างค่ะ
โอ้ยขนลุก
โอเคครั้งที่สอง
ไม่กลับเหรอ
ครั้งที่สองจะเป็นยังไง
มันเหมือนจะกลับด้าน ไม่กลับใช่ปะ
ไม่กลับค่ะไม่กลับครั้งที่สองจะเป็นไงจะเกิดอะไรขึ้น
ครั้งที่สองแต่ว่ากลัวร่วงเกินไปอ่ะ ขอติดให้มันชิดๆหน่อยนะแต่มันติดมาอีกนิ้วนึงเนี่ยสิ
คือจริงๆมันไม่มีอะไรที่แบบตายตัวเลยนะคะเกี่ยวกับวิธีการใส่ เอาให้แบบถนัดอะค่ะ คือต้องเรียนรู้อะค่ะก็จะเรียนรู้ ได้เอง
คือหนูไม่ถนัดแบบเขาเรียกว่า โอ้ย
มันพับใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตาหนูมันเล็กเหรอ หนูว่าหนูก็ถลกสุดฤทธิ์แล้วนะ โอ้ย มันใหญ่มาก
อ่ะ
โอ้ย ยากอะไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ คือหนูเป็นคนที่ถลกตาไม่ได้
อ่ะแล้วหนูใช้มือขวาของหนูนิ้วกลางโอเค
อะ โอ้ยมันแสบตาจังเลย โอ้ย ว่าอยากลองข้างซ้ายมากกว่าแฮะ
อ่ะข้างไหนก็ได้
เราทำแบบนี้ดีกว่าเพราะว่า
ได้ที่ถนัดค่ะ
ถนัดครับแบบนี้นะ
ได้ที่ถนัดยังไงก็ได้ไม่มีอะไรตายตัวขอให้มันแปะลงไปได้แค่นั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เพราะซ้ายขวาหนูมันได้หมดหนู create เอาเลยลูก
คีเอท
ลองใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกนะคะ
มันน่ากลัวนะเนี่ย อุ้ยดีนะรับทัน
ตอนที่แม่ใส่ครั้งแรกอะร้องไห้ไปหลายวันเลยอะกว่าจะได้ แม่ใส่ให้ไหม
ไม่ หนูกลัวแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันแสบตามาก หนูว่าแบบเดิมดีแหละ หนูถนัดแบบนี้ไง โอ้ย โอ้ยขนลุก
ทำให้ปะ
ขนลุกค่ะ โอ้ยมันแสบตามากเลย
หล่น
อ้าวหาย อ๋อติดกระจกเลย ได้ถ่ายไว้อุ้ยถ่ายด้วย
กดดิ
นี่ไงถ่ายอยู่ เนื่องจากเหตุการณ์ที่
เดี๋ยวเราลองมาลองก๊อกสองดูนะคะ ว่าให้แม่ใส่ให้
เนื่องจากเหตุการณ์ที่ หนูใส่
ใส่เองไม่ได้
ใช่หนูตลกอะเราตัวเองแล้วมันแบบมันเล็กอะ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดู ต้องพอแม่นับ1 2 3ต้องเกรงตาหน่อยนะ1 2ไม่ต้องกลัวแม่รักลูกที่สุด1 2 3ตาเล็ก <laughs> ตาคือว่า ตาเล็กนะคะเหมือนตาเด็กอ่ะมันแบบว่าเหมือนคอนแทคเลนส์มันใหญ่กว่าลูกตาอ่ะอาจจะต้องดึงเยอะหน่อยนะ โอเคไหม ดึงเปิดตาเยอะหน่อยพร้อมยัง
มันจะต้องดึงออกอย่างนี้ให้มันแบบพับอะ
เดี๋ยวทำให้แบบไม่เจ็บอ่ะทำให้แบบไม่เจ็บอ่ะหลับตาก่อน
ไม่หลับ
ไม่หลับตาก่อนเราเกรงตาเดี๋ยวต้องเกรงตาไงหลับก่อนหลับพักก่อน อ่ะ1 2 3ลืมตา ลืมอย่าเลือก อย่าเลือกอยู่เฉยๆคือว่า
ไม่ได้เลือกเลย ไม่มันแบบ
น้อง น้องเก่งกับน้องเอาลูกตาดำอ่ะคือแบบหนีแม่เข้าไปทำได้ยังไง
ก็คือต้องมองแม่เหรอ
ฮะ
คือต้องมองแม่เหรอ
กลัวใช่ไหม
ไม่กลัวแต่ว่ามันแบบ
อ่ะงั้นเหลือบตาไปมองข้างๆอ่ะหลับตาแป๊บนึงพักสายตาก่อนอ่ะเหลือบตาไปมองข้างๆนะอย่าเหลือบข้างบนเหลือบข้างๆอย่างนี้แทนแล้วไม่ต้องมองแม่หลับตา1
มันง่วง
2 3
โอ้ยขำ
เหลือกตาลืมตา เหลือกตา เหมือนมันพับอะค่ะ มันพับอะพอน้องก็ใส่แล้วน้องก็มันพับอะ เดี๋ยวก่อนนะ
ใส่เองดีกว่าเนาะ
ทำไมเรา เดี๋ยวนะทุกคน
ใส่เองดีกว่ามา
มาอีกทีนึง
หนูใส่เองดีกว่า
เดี๋ยวอีกทีนึง แบบว่าไม่ต้องเกรงได้ไหม ถ้าไม่ต้องเกรงได้ไหม คิดว่าไหวไหมไม่เกรงอ่ะ
ไม่เก่งคือยังไง
ก็อย่าเกรง แม่ทำให้หนูหนูไม่ต้องเกรง
เอาก็ตอนแรกแม่ยังบอกให้เกรงตาอยู่เลย
ไม่ใช่เกรงอย่างนั้นอ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสาม ลืมตากว้างๆหนึ่งสองสาม ทำไมตามันเล็กจังวะ <laughs> ตามันเล็กจังอ่ะเหมือนแหวกแล้วแบบ
ขอหน่อย ขอลองใส่บ้าง
ตาเล็กมากเอ้า จบภารกิจไม่สำเร็จ
ความพยายามครั้งที่ 10,999,999
มองไปบนตาดำ แล้วต้องเกรงตาอย่ากระพริบ
โอ้ยแสบตาจังเลย โอ้ยแสบตาจังเลย
พักก่อนเถอะ
ไม่
วันนั้นตอนที่แม่ใส่เด็กๆอ่ะแม่ก็กว่าจะใส่ได้ก็อุ้ยนาน
สรุปก็คือต้องใส่แว่นตาตีขิมเหมือนเดิม
แต่แม่ใส่ครั้งแรกก็15 16แล้วอะม.4แล้วอะตอนที่ใส่อะ เหมือนตาหนูมันยังเล็กด้วยค่ะ
โอ้ยลื่นจัง
แต่ก็เกือบได้แล้วนะ
โอ้ย
ไม่ได้พอเหอะ
<laughs> จ้า
อ่ะแม่สาธิตให้ดูละ แต่แม่ใช้คนละมือนะ มือขวาแม่ใช้นิ้วกลางมือขวา ดึงเปลือกล่างลง
อ๋อ
อันนั้นอะข้างบนอ่ะแล้วนั้นนิ้วกลางใช่
ว่ามันไม่ได้มันไม่ขึ้น
กดลงไปแปะ ให้มันติด แล้วก็ลองกระพริบตาลงมาค่ะ พับ
เออ
<laughs> อันนี้เป็นทุกคน
มันเกือบจะได้อยู่แล้ว
ใช่ อันนี้เป็นทุกคนค่ะ ของคนใส่คอนแทคเลนส์ครั้งแรกมันจะพับ อ่ะ เราก็มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำตาเทียมนะคะ เขาบอกว่าจะลองดูอ่ะ หยอดเป็นปะเนี่ย
มันต้องเป็นข้างนี้นะ
อ่ะ ใช้ข้างไหนหยอดข้างนั้นก่อนมันจะได้ไม่เยอะไป อ่ะเฮ้ยเก่งอ่ะ หยอดตาเป็นด้วยหรอ
โอ้ยหยอดตั้งแต่นู่น หยอดแบบว่าคือ หมอให้หยอดไงก็เลยหยอด
เก่งเก่งเก่ง
บ่อยมาก บ่อยจนบ่อยเกินไป
อ๋อตาแห้ง เล่นโทรศัพท์เยอะไงคะ
เราต้องแบบพยายามอยู่กลางกระจกเพราะว่าเราจะมองไปที่กลางกระจก
นั่นน่ะใกล้ได้แล้ว แต่ว่าอย่าพับ อย่าต้องเกรงตา หนูต้องเกรงตาหนูเกือบได้ละ
เก่งตาคืออะไร
เกรงตาคืออย่ากระพริบไงจนกว่ามันจะติดตา
วันนี้มันต้องแบบว่าต้องมีความพยายามอะ แป๊บนึงขอพัก เปลี่ยนในอีกตายข้างหนึ่ง ข้างนี้ยากจัง เหมือนข้างนี้มัน
ถูกแล้วนั่นแหละแล้วอย่าขยับตามองตรงๆแล้วมันจะครอบไปพับ
ไม่ได้
นี่เราใช้น้ำเกลือมาล้างนะคะ เพื่อจะไม่แสบตา นี่อะไรเนี่ยเมื่อกี้เขาไม่ได้ถ่ายคลิปเข้าเฉยเลยเหรอ
ไม่คือใช้อันใหม่ไง
อ๋อ
เป็นเพราะคอนแทคเลนส์แล้วแหละ
เก่งอ่ะ
เป็นเพราะคอนแทคเลนส์แล้วแหละ
เฮ้ยวันเดียวทำได้เก่งอ่ะ อ่ะในสาธิตอีกข้างดิได้แล้วใช่ไหม
มันชัดนะ
ชัดยัง โอเคอ่ะอีกข้างดิ
น่าจะอีกข้างหนึ่งอะ
เอออ่ะอีกข้าง อ่ะ อันนี้หรือมันชอบพับใช่ไหมเมื่อกี้เปลี่ยนข้างเข้าเฉย ถ่ายไม่ทันด้วยตอนเข้า มันไม่ดูดใช่ไหมมันพับ เราเปลี่ยนคู่ก็ได้
ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่เข้า
อันนี้เรามาลอง คู่ใหม่ Acuvue
ข้างเดียวด้วยนะ
อ่ะ
รอแป๊บนึง ข้างนี้มัน
ไม่ถนัด
อ๋อหนูดูแล้ว
ข้างนี้ไม่ถนัดเอาใหม่ลูกได้ละข้างหนึ่ง
โอ้ยขี้ตาหลุดมาด้วย
เก่งอะ ทำได้ละข้างหนึ่งวันแรกตอนแม่ใส่ตอนนั้นทำทั้งหลายวัน
มันติดนิ้ว
ไม่ได้แล้วขยับขยับนิดนึง นั่นแหละโอเคได้แล้วนี่ โอเคป่ะ
ใช่แล้วนะ
ได้แล้วว้าว <laughs> ยินดีด้วยนะวันแรกได้เลยเก่งอ่ะเป็นไงโลกสดใสไหมลองเดินดิว่าแบบมึนไหม
ก็เหมือนเดิม
แต่อยากจะบอกว่าตอนนี้สองข้างนี่คนละยี่ห้อนะคะเพราะตอนแรกใช้ซอฟต์เลนแล้วก็อีกข้างหนึ่งมันเหมือนกับว่ามันอ่อนแล้วก็พับ
ข้างนี้คือหนามาก
อ่ะข้างนี้หนาก็คือข้างขวาเนี่ยเป็น Acuvue มันจะเป็นซิลิโคนค่ะ
ลองดู ใส่คอนแทคเลนส์30 นาที
ไงบ้างความรู้สึกหลังจากใส่คอนแทคเลนส์
ไม่คือไม่รู้เป็นเพราะฟุกหรืออะไรแต่รู้สึกตีดีกว่าตอนใส่แว่นอีก
คือมันเหมือนกับว่า ข้อดีของการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยมันเหมือนกับว่าสายตาเราสามารถกรอกไปซ้ายขวาได้ ทำให้เราอ่ะมองรอบข้างอ่ะได้ชัดกว่าแว่น
ใช่ และอย่างแว่นชอบร่วงมาแบบอยู่ตรงนี้อะแล้วแบบพอหนูจะลองแบบอย่างเงี้ยเขาไม่ชัดแล้วหนูเป็นคนชอบจับแว่น
ไหนขอส่องตาหน่อยค่ะ อือหือ
ก็เหมือนเดิม
ฮะ
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเพราะมันเป็นแบบใส
แค่มันแป๋ว
แป๋ว <laughs> แป๋วคืออะไร ฮะ
เอาก็ตาแป๋วไง
อ๋อโอเคคนสวยอะลองตีอีกทีเนาะ ตีอีกที บทจะถอดก็ง่ายเหลือเกินทีเดียวได้ลูกสาวเก่งจริง
แต่มัน